ตัวใหญ่มากครับ จะกำลังจะทำปลานะครับ มีตัวใหญ่ พี่บ่าวมานมากเลย ตกได้ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ วันนี้กินปลาอ่ะวันนี้กินปลา ปลาทะเลน้ำลึก พันเมตร สังเกตจากตามัน ตาปูดเลย 一匹いくらですか？
えー昨日、
に、にせん、ちっちゃいに、にせん、さんぜんぐらいやね。ちっちゃいの。
ちっちゃいもでかいも。
これこれにひきでせんえんとか、これがいっぴきでせんごひゃくえん、せんろっぴゃくえん。
ああ、二匹千円、一匹千円もありますね。
これ、これ。
これはね、これは高いよ、もうちょっと絶対。
でかいから。
うん。俺のちっちゃいこれがないの。あ、これがちっちゃい、これか。
ああ、สองตัวพันเยนแล้ว
これでも。
なあ。
ก็ตัวละพันเยนแล้วตัวสองพันเยนก็มีนะครับ
これ何万だよ、何万。
ตัวใหญ่ๆนี่หลายหลายใบนะหลายหมื่นเยนนะครับ
さんまん、さんまん、さんまんぐらいじゃない。
ตัวละประมาณสามหมื่นเยนสามใบ
うん。
เพราะว่ามันตัวใหญ่ ตกยาก ตัวเล็กนี่ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะจากผิวน้ำทะเล
ああ、何これ。母さん、これ捨てなきゃ。なんだこれ。
อืม ยังไม่หมดนะครับ ยังมีนี่อีกเนี่ย ตัวใหญ่อะเชฟพี่บ่าววันนี้เชฟพี่บ่าว ทั้งไปตกทั้งทำ
うん。
ชาโจ้ด้วย ชาโจ้ก็ไปตก
うん、これも、こ、ここにキウメもいるべ、まだ。
まだ下ね。
いるよな。口のとこ。
ว้า
ああ、かわいそう。潰れてる。
ตัวนี้ไส้แตกแล้ว
あ、まあいいや、ここ、ここに、まな板の上に。これ食べるんだ。
เบื้องตามันนะครับ ดูจากตา เพราะเป็นปลาทะเลน้ำลึก ตาไม่เหมือนปลาตัวอื่นนะครับ เพราะปลาตาโตนี่ของแท้เด้ตาโตของแท้